มันเป็นการสมยอมโดยคบคิดกันโดยองค์กรในระดับ ช่าง
สิ่งที่ท่านอาจารย์วิชาพูดเนี่ยเราต้องมาตอกย้ำกันบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ ถ้าท่านอาจารย์วิชาไม่ใช่คนพูดคนอื่นเป็นคนพูดเนี่ยสังคมก็คงจะ ฟังแล้วก็ผ่านไป
ครับ
แต่ถ้าท่านอาจารย์วิชาพูดเนี่ยมันคงจะผ่านไป คงไม่ได้นะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็น
ครับ
บุคคลที่เป็นประธานคณะกรรมการที่ท่านนายกแต่งตั้งขึ้นมานะเพื่อให้แก้ไขปัญหาคดีของคุณบอสซึ่งเป็นเสมือนกับ
ครับ
ปลายของภูเขาน้ำแข็ง ซึ่ง
อืม
ภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่บนน้ำเนี่ยข้างใต้มีฐานใหญ่มากก็คือสิ่งที่อาจารย์วิชาพูดนะ
ครับ
ทีนี้สปยท.เราเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยคอยกระตุ้นเตือนอยู่ตลอดเปรียบเสมือนกับเป็นคนที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน
ครับ
สถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคงจะต้อง ตอกย้ำเรื่องเหล่านี้ให้สังคมได้รับทราบถึงแม้ว่าจะพูดบ่อยจนสังคมอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่เปลี่ยนเรื่องพูดทำไมถึงต้องคอยติดตามเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์วิชาพูดเนี่ยมันสะท้อนถึงระบบอุปถัมภ์ที่เป็นระบบใหญ่ แล้วมันเป็นระบบอุปถัมภ์ที่เกิดจากหลายหน่วยงานคาบเกี่ยวกัน อย่างที่ท่านพูดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการนะแล้วก็มีตัวเชื่อมก็คือทนาย
อืม ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษา กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกันหมดเลย ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือว่าแล้วสปยท.เราที่ผ่านมาที่ท่านเกิดได้ทำอะไรบ้างกับสิ่งที่อาจารย์วิชาพูดเราออกแถลงการไปหลายฉบับนะครับ ที่ผมคงจะไม่เล่าฉบับ1 2 3เป็นยังไงแต่ผมจะเล่าเท้าความให้ฟังว่า ครั้งแรกที่สปยท.เราได้รับทราบรายงานของท่านอาจารย์วิชาที่เสนอนายกตามกรอบระยะเวลา1 เดือนนะฮะ
ครับ
ท่านก็เสนอไปทีนี้ท่านก็เล่านะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณบอสเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีกับเขาได้เนี่ยแล้วในที่สุดก็อัยการก็สั่งนะ
ครับ
ไม่ฟ้องเนี่ยทีนี้ปัญหาที่เกิดก็มีหลายกรณีแล้วก็มีตัวละครที่เป็นตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจตัวละครชื่อย่อนั้นชื่อย่อนี้อัยการชื่อย่อนั้นชื่อย่อนี้ เราก็เรียกร้องครับบอกว่าให้ท่านอาจารย์วิชาเนี่ยเปิดเผยชื่อมาเลย เสร็จแล้วหลังจากเปิดเผยชื่อเนี่ยเนื่องจากท่านอาจารย์วิชาไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเพราะท่านเกษียณไปแล้วแล้วก็ท่านไม่ได้ มีกฎหมายอะไรรองรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะไปให้คุณให้โทษใครเขาก็ไม่ได้
อืม
แต่คนที่ให้คุณให้โทษใครได้อย่างน้อยเนี่ยนะก็คือตำรวจนี่แหละก็คือท่านนายกรัฐมนตรี เพราะว่าท่านเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินะก็เป็นประธานกตร.เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยให้คุณให้โทษได้เลย
ครับ
นะโดยเฉพาะคนที่เป็นชื่อย่ออยู่ในตำรวจเนี่ยต้องขอให้ท่านอาจารย์วิชานะเปิดเผยชื่อ ประการที่หนึ่ง สองให้นายกเนี่ยแสดงความเป็นผู้นำอย่างเด็ดขาดนะครับตั้งกรรมการสอบนะหรือจะให้ดำเนินการย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่คุณให้โทษใครแล้วก็เริ่มให้ความเป็นธรรม นะกับ คนที่เสียหายจากกระบวนการนี้รวมถึงประชาชนทั้งหลายที่เฝ้ามองเนี่ย
อืมครับ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ทำอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราออกแถลงการ ต่อมาเราก็ออกแถลงการต่ออีกบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในคดีนี้เนี่ย นะมันเกี่ยวข้องกันกับ คนหลายคนเหลือเกิน แต่แล้วในขณะที่นะท่านยังไม่ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับตัวบุคคล นะ ระหว่างนั้นก็มีการเสนอปฏิรูปกฎหมายอะไรต่างๆเราก็พูดถึง
อืม ครับ
กระบวนการปรับปรุงการทำงานอย่างเช่นถ้าจะมีกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจ นะก็ทั้งที่อาจารย์วิชาพูดนะถ้าใครฟังเนี่ยที่สัมมนาวิชาการที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
ครับ
ก็พูดชัดเจนว่าต้นทางเนี่ยก็คือตำรวจเนี่ย นะไอการสมคบคิดที่ท่านอาจารย์วิชาพูดนะถ้าใครจะฟ้องร้องก็ต้องฟ้องร้องอาจารย์วิชานะจำเลยที่หนึ่งเพราะท่านพูด นะผมก็คงเอาคำพูดท่านมาพูดนะ
<chuckles> ครับ
แล้วท่านบอกว่าไอ้ความชั่วร้ายเนี่ยมันเริ่มจากจุดที่อ่อนที่สุดนะอ่อนที่สุดก็คือตำรวจ
ครับ
ท่านพูดเองนะในคลิปในเทปเนี่ยไปเปิดฟังได้เกิดที่ตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ย ในเมื่อมันแก้ไขมันต้องแก้ไขที่พื้นฐานก็ต้องปฏิรูปตำรวจ ทีนี้กฎหมายการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันมีอยู่หลายส่วนเหลือเกิน นะส่วนที่พูดเรื่องการจัดองค์กรเรื่องเงินเรื่องวัสดุอะไรไม่เป็นไรแต่สำคัญก็คือเรื่องงานสอบสวนเนี่ย ปรากฏว่างานสอบสวนเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญที่ท่านอาจารย์วิชาพูด
ครับ
แต่แล้วถ้าถอดคำพูดของท่านเนี่ยก็จะพบว่า นะปัญหาใหญ่ของงานสอบสวนก็คือมันอยู่ภายใต้ระบบการวิ่งเต้นการให้คุณให้โทษระบบการบังคับบัญชา
อืม
เพราะว่าองค์กรนี้เนี่ยมันเป็นองค์กรที่มีคน 200,000 กว่าคน ซึ่ง
ครับ
หลักการนะมันใหญ่เกินไป
ครับ
นะครับใหญ่เกินไปท่านไปดูสิมันมีกระทรวงไหนบ้างล่ะที่มันมีหน่วยงานเดียวเนี่ย คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นกรมตอนหลังเนี่ยนะใหญ่กว่ากรมแต่เล็กกว่ากระทรว ง บางคนถามใหญ่กว่ากรมแล้วเล็กกว่ากระทรวงเป็นอะไร สมัยก่อนเขาเรียกทบวงแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะมันก็เทียบเท่ากับกึ่งๆคือทบวง
อืม ครับ
นะครับ นะตัวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยแท้จริงแล้วก็เท่าผบ.เหล่าทัพก็เล็กกว่าปลัดกระทรวงแต่ที่พูดอย่างนี้เพราะหน่วยงานมันใหญ่เกินไปมันมีคนตั้ง 200,000 กว่าคนแล้วคนคนเดียวดู 200,000 กว่าคน นะมันเป็นระบบสายการบังคับบัญชาที่เรียกว่าให้คุณให้โทษคนเต็มมากเพราะฉะนั้นตำรวจทั้งประเทศเนี่ยจะต้องกลัวคนที่ให้คุณให้โทษเขาก็คือผบ.ตร.
อืม ครับ
แล้วมันก็รวมศูนย์ไอ้ประเด็นปัญหาเนี่ยอาจารย์วิชาก็กล่าวบอกว่าเนื่องจากมันเป็นระบบที่ รวมศูนย์แล้วความก้าวหน้าต้องมีการวิ่งเต้นเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเองเนี่ยนะก็อยากจะเติบโตเป็นผู้กำกับอยากจะเติบโตเป็นผู้บังคับการอยากจะเติบโตเป็นผู้บัญชาการ นะคนระดับใหญ่กว่าเขาสั่งเขาก็ต้องทำตามไม่งั้นเขาก็ไม่ก้าวหน้าเนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์วิชาพูด
อืม ครับ
แล้วหนักกว่านั้นก็คือไปสั่งในสิ่งที่ผิดนะถ้าสั่งในสิ่งที่ถูกก็ไม่ผิดนะ
ครับ
สั่งในสิ่งที่ถูกเนี่ยมันประเสริฐแต่ถ้าสั่งในผิดสิ่งที่ผิดมันก็ชั่วร้ายนะครับ
อืม
โดยเฉพาะสั่งในสิ่งที่ผิดที่มันไม่ถูกกระบวนการยุติธรรมอันนี้ผมเอาสิ่งที่อาจารย์วิชาพูดมาพูดเป็นภาษาง่ายๆนะ
ครับ
ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะฮะผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองถ้าท่านไปฟังเทปท่านอาจารย์วิชาพูดท่านก็ได้ใจความหลักๆอย่างที่ผมพูด
อืม
ก็มันเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเราฟังสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านบอกว่าคุณบอสเนี่ยหรือว่าทนายความคุณบอสหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย สรุปตรงกันอยู่ข้อหนึ่งว่าอย่าให้เรื่องไปถึงศาลนะอย่าให้เรื่องไปถึงศาล
ครับ อืม
ถ้าเรื่องไปถึงศาลเมื่อไหร่แล้วก็ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่ต้องการก็คือติดคุกอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชื่ออย่างว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยศาลของเรา
อืม
ยังมีความยุติธรรมอยู่ นะอันนี้ต้องให้เครดิตว่าศาลยังมีความยุติธรรม
อืม
กระบวนการยุติธรรมเรามันไม่ได้ชั่วร้ายหมด
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่อาจารย์วิชาพูดก็คือไม่ใช่ตำรวจทุกคนเลวนะไม่ใช่อัยการทุกคนเลวแต่ปัญหาที่ว่า เผอิญเนี่ยอัยการที่ไม่ดีตำรวจที่ไม่ดีกลับได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ แล้วก็สั่งได้นะท่านพูดถึงอดีตหัวหน้าหน่วยของตำรวจท่านหนึ่งนะท่านก็บอกว่าเกี่ยวข้องนะแล้วมันก็มีหน่วยงานที่ขอความเป็นธรรมแล้วเนี่ย10
อืม
กว่าครั้งเนี่ยทำไมเนี่ยนะไม่เอะใจบ้างเหรอคดีเนี่ยมันยืดเยื้อถึง8
อืม
ปี 7-8 ปีไม่เอะใจบ้างเหรออะไรทำนองอย่างเงี้ยท่านพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปรากฏการณ์ที่ท่านพูดเนี่ยผมคิดว่า นะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วในฐานะที่เป็นสื่อในฐานะที่เป็นวิชาการก็พูดเรื่องนี้สปยทก็พูดเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่เกิดก่อนจะเกิดคดีบอสที่อัยการสั่งไม่ฟ้องซะแล้วซ้ำเราพูดกันมาตลอด
ครับ
นะเพราะมันสะท้อนถึงความไม่เป็นธรรมของสังคม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้คดีบอสเนี่ยมันจะเป็นอุทาหรณ์ทำให้เราเนี่ย ต้องแก้ไขอุดรูรั่วตอนนี้เราเห็นรูรั่วแล้วเราจะอุดรูรั่วยังไง
ครับ
นะอุดรูรั่วเนี่ยมันก็คือตัวบุคคลกับระบบ นะมันต้องแก้ที่สองอย่างตัวบุคคลถ้าเป็นรูรั่วเนี่ยต้องลงโทษคนทำผิด นะต้องลงโทษคนทำผิด นะครับถ้าคนทำผิดไม่ได้รับการลงโทษอันนี้ สังคมเนี่ย ผมคิดว่าคงมีคำถามอยู่ในใจไม่จบสิ้น
อืม
อันที่สองก็คือต้องแก้ที่ระบบ ทีนี้การแก้ที่ระบบคือไปแก้กฎหมาย เพราะว่าของเราเนี่ยระบบเนี่ยมันจะถูกเขียนไว้ในกฎหมายนะครับขณะเดียวกันแก้ที่ตัวบุคคลต้องแก้ที่กระบวนการดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นวินัยไม่ว่าจะเป็นอาญา
ครับ
นะครับกับอัยการก็ดีกับตำรวจก็ดีกับทนายความก็ดีกับ อาจารย์มหาลัยคนไหนก็ดีรวมถึงนักวิทยาศาสตร์แล้วก็อาจจะรวมไปถึง คนที่อยู่ในกรรมาธิการที่อาจจะรู้เห็นด้วยหรือรวมถึงพยานเท็จด้วยที่รู้เห็นด้วยต้องดำเนินคดีให้หมดครับถ้าไม่ดำเนินคดีให้หมดเนี่ยมันก็เป็นรูรั่วที่ไม่จบไม่สิ้น
อืม ครับ
โอ้เยอะครับเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆคราวก่อนเนี่ย ไปจับบ่อนการพนัน หรือไม่ได้ไปจับเนี่ย มันมีการยิงกันในบ่อน
อืมครับครับ
นะ ถึงเวลาเนี่ย ตำรวจบอกไม่มีแล้วไปทำลายหลักฐานหมดตั้งแต่โต๊ะตั้งแต่วงจรปิด
อืม อืม
ตั้งแต่เคลื่อนย้ายศพเข้าพื้นที่ราชาอันนั้นทำลายไหมโอ้แน่นอนครับ
อืม
ถึงเวลาไปก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วก็จะไปฟ้องใครไปดำเนินคดีใครในเมื่อ
ครับ อืม
วัตถุพยานเนี่ยมันหายไปหมด
อืม
นะครับไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมีเยอะมากในสังคมไทย
อืม
นะโดยเฉพาะกับ คนที่เขาไม่มีอำนาจในการต่อรองถ้าเป็นเรื่องกับคนที่มีอำนาจในการต่อรองหรือไปมีเรื่องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปมีเรื่องกับคนมีเส้นเนี่ย เราเสียเปรียบฮะเพราะว่าเขาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมหมดทุกอย่าง ถึงเวลาเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ความยุติธรรมมันไม่เกิดนะครับไอ้ตัวอย่างที่ยิงกันในบ่อนเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างเดียวเหลือก็นั้นมีเยอะแยะนะครับ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น ในชั้นพนักงานสอบสวน คือถูกจับแล้วเนี่ยถูกยัดของถูกยัดยาแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าโชเฟอร์10 ล้อถูกยัดยา1 เม็ดแล้วก็ติดคุกฟรีอะไรก็มีเยอะแยะ
อืม
ถึงเวลาไปขึ้นโรงพักเนี่ยพนักงานสอบสวนพูดอะไรเนี่ยคนก็ไม่มีเงินจะจ้างทน ยทนายก็ไม่นั่งอยู่ด้วย ไม่มีการบันทึก ภาพไม่มีการบันทึกเสียงพนักงานสอบสวนพูดยังไงล่อหลอกยังไงหรืออาจจะไม่ได้ล่อหลอกก็ได้ละความรู้ไม่เท่าทันทางกฎหมายของประชาชนบางทีมันทำให้ประชาชนจะเสียเปรียบ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นนะครับ มีการตรวจสอบจากหน่วยงานอื่นนะรวมถึงให้พนักงานสอบสวนเองมีขวัญกำลังใจไม่ต้องไปฟังแรงกดดันที่มาจากตำรวจด้วยกันแต่ว่านะเขาพร้อมที่จะรับผลประโยชน์แต่ไม่ยอมรับความรับผิดท่านต้องมารับผิดแทนเขาแต่เนื่องจากสายการบังคับบัญชาเนี่ยนายสั่งก็ต้องทำ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยจะคุ้มครองเขายังไงต้องเห็นใจเขาด้วยนะครับ
อืม
อย่าจะไปว่าตำรวจเลวหมดไม่ได้นายสั่งถ้าไม่ทำมันก็อยู่ไม่ได้ทำยังไงล่ะจะคุ้มครองตรงนี้หรือลดปัญหาตรงนี้ให้มันน้อยลง มันก็เป็นเรื่องที่ระบบที่เขาพยายามแก้ไข แต่ปรากฏว่าในการแก้ไขตรงนี้เนี่ย
อืม
มันไม่เกิดหรือเกิดก็ไม่เกาไม่ถูกที่ขัดนะครับ
อืม
ก็คือร่างกฎหมายที่กำลังจะออกใหม่ๆเนี่ยมันเกาไม่ถูกที่ขัดซึ่งเราก็ต้องคุยกันต่อในเรื่องนี้ครับ
ครับ